พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
พี่เมอร์กครับ เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
เต่า
เต่า <laughs> อยู่ที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่านะครับ ที่สัตหีบนั่นเอง โอ้โห ดูสิ พี่เมอร์กครับ ตอนนี้เรามาดูเต่าใช่ไหมเฮ้ยพี่เมอร์กตรงนี้เหมือนมีเต่าเลยอะ นี่ไงในบ่อเนี่ย ดูดิ มีไหมอะ เหมือนน้ำกระเพื่อมอะอุ้ยเต่าตัวเริ่มเลยพี่เมอร์ก โอ้ย พี่เมอร์กดูดิ โอ้ยพี่เมอร์ก นี่ครับมาพาไป หาเต่าหาเต่า เต่าอยู่ไหน เต่าไปไหนแล้ว เต่าไปไหนแล้ว ตรงนี้มีไหม ไม่มี นี่ครับ หา เต่าดูเต่านี่ โอ้ยเต่าตัวเริ่มเลยอ่ะ โอ้นี่นี่นี่พี่เมอร์กผมมาอีกตัวแล้ว นี่ โอ้พี่เมอร์ก โอ้ตัวเริ่มเลยอ่ะ โอ้ น้องเมร์ก ผมไม่เห็นเต่าไหมครับ โอ้จากหน้าอันไหนเต่าอยู่ไหนชี้ดิชี้เต่า โอ้รู้เรื่องด้วย เฮ้ยเต่าหายไปไหนแล้ว อุ้ยนี่นี่นี่เต่ามาแล้ว โอ้โหพี่เมอร์กเต่าตัวเริ่มเลย โอ้
อุ้ยพี่เมอร์กเข้าไปดูข้างใน ดูดูไล่ไล่
เฮ้ยพี่เมอร์ก พี่เมอร์กมองเห็นไหม พี่เมอร์ก พี่เมอร์กดูดิโอ้ยพี่เมอร์กเต่าเต็มเลยอะ
นี่พี่เมิร์ก เขาจะมีแท่นให้เหยียบตรงนู้นหรือเปล่าข้างหลังข้างหลัง
โอ้ ตรงไหนอะ
ข้างหลังอะ
อ๋อ เออดูสิมีท่านให้เหยียบด้วย โอ้โหเห็นชัดเลยใช่ไหมพี่เมอร์ก โอ้เต่าเต็มเลยอะโอ้ยพี่เมอร์ก พี่เมอร์กอันนี้เท่าไหร่อันนี้ อันนี้เจ็ดถึงแปดเดือน โอ้ดูดิ โอ้ยพี่เมอร์กบอกนี้ทำไมตัวมันเล็กจังเฮ้ยพี่เมอร์กเฮ้ยตัวตัวตัวนั้นนำดิเฮ้ยนี่ไงนี่ตัวหนึ่ง
เขาเก็บเขาเก็บถ่านเลยเมอร์กเห็นปะ
เออ
เขาหลับหรือเปล่า
พี่เมอร์กดูดิ เขาอยู่เป็นกลุ่มเลยเห็นไหมพี่เมอร์กเขาอยู่เป็นกลุ่มแล้วเขาทำอะไรอ่ะ พี่เมอร์กดูดิเขาทำอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เขาอยู่กันหลายตัวเลยอ่ะดูดิ
เขานอนกันหรือเปล่า
เออหรือเปล่า โอ้ย โหดูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเต่าที่เพิ่งเกิดหนึ่งถึงสองเดือนเองอะยังเบบีอยู่เลย
ไหนข้างหลังเนี่ยเหรอ
ไหน ใช่เลยนี่อันนี้เนี่ยเต่าตะหนุ
เอ้ยพี่เมอร์กตัวนิดเดียวเองอะ
นู้น ตัวนิดเดียวเอง
เห็นไหม ไอ้น้องเมร์ก <laughs> น้องเมร์กไม่เห็นนะครับโอ้ ดูดิ โอ้ยเต็มเลยนะพี่เมอร์กนะตัวเล็กๆเลยอ่ะดูบ่อนี้อุ้ยบ่อนู้นนะ เอ้ยพี่เมอร์กเขาว่ากันไม่กลุ่มเลยเห็นไหม ไม่มีดี ไหนเฮ้ยไหนดูเร็ว ดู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  ดูดู
บ่อนี้เขาบอกว่าอายุสามเดือน
โอ้ยพี่เมอร์กตัวโคตรเล็กเลยอะ ดูดิ ไหน
เดี๋ยวเราไปดูดูเต่าแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์หายากกันดีกว่า
ไหน
ดูซิสัตว์หายากนี่
โอ้ย
อุ้ยทำไมมันลึกจังอ่ะ
โอ้ยดูบ่อดิบ่อใหญ่มากพี่เมอร์ก โอ้แล้วจะลงไปยังไงน่ะ
อ๋อมันเป็นเต่านี่แหละแต่มันเป็นเต่าอะไรอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวขอไปอ่าน
บ่อใหญ่มากอะดูดิ นี่
ตกลงไป
เพื่อนๆดูดิบ่อใหญ่มากอะ โอ้โห อ่าเรามาบ่อตื้นแล้ว นี่เพื่อนๆดู โอ้โหนี่ใกล้ๆเลยเพื่อนๆดูดิ นี่ว่ายมาแล้ว โอ้โห
อันนี้เก้าถึงสิบสองเดือน
เต่าไหนอะ ฮะ โอ้เต่าตัวมันเริ่มเลยล่ะ โอ้โห
พี่เมอร์กถามแม่เต่าอะไรแม่บอกเต่าสนุกพี่เมอร์กบอกเต่าสนุกเต่าสนุก
<laughs> ไหนพี่เมอร์กอุ้ยพี่เมอร์กเขามาเล่นน้ำเต็มเลยดูดิ โอ้โห นี่นี่นี่พี่เมอร์กว่ายมาแล้ว โอ้
น่ะ
น้องเมร์กชอบไหม เอาอยากหน้าอย่างเดียวเลยนะน้องเมร์ก
เต่าก็ไม่เห็น น้องเมร์กไม่เห็นเต่าเพราะว่าเต่าอยู่ในบ่อไม่ได้อุ้มดู
อืม นี่ครับอ่ารอบๆให้ดูนะครับมีทะเลด้วยนะมีทะเลด้วยอุ้ย สวยเลยแหละ โอ้ โห
แม่ว่าเต่าจริง
เต่าปลอมเองมันไม่ขยับเลย
เต่าจริงเขาสตาฟไว้
อ่ะพี่เมอร์ก
มันไม่ขยับเลย
พี่เมอร์กครับมันคืออะไรอ่ะ
เต่า
ปลอมเนี่ยเต่าปลอมเนี่ย
เต่าปลอมเหรอ
เต่าจริง
อ๋อ
เต่าปลอม
เออ เออเต่าจริงหรือเปล่าเนาะนะแต่เหมือนนะแต่เหมือนแต่เหมือนเต่าจริงอยู่
เต่าจริง อันนี้ปลอม
เออเหมือนอยู่
แต่อันนั้นจริง
โอ้โห ห้องแอร์อย่างเย็นเลยอันนี้ โอ้โห ไป อ่าตอนนี้เราอยู่ในห้องจัดนิทรรศการเลยนะพี่เมอร์กนะ ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง ไหนอะ โอ้พี่เมอร์ก เต่าตัวใหญ่ๆหลายตัวเลยอะเฮ้ยอันนี้อะไรอะ อันนี้ขยะแน่เลยนะนี่พี่เมอร์กเห็นไหมขยะที่เราทิ้งขยะที่เราทิ้งลงลงทะเลนะ ใช่ไหมเฮ้ยหัวใจเต่า
ฮะ
โอ้มีหัวใจเต่าด้วย โอ้ โอ้สิ โอ้เต็มเลย อืม อะไรลูก โอ้ พี่เมอร์กดูเต่าว่ายน้ำนี่พี่เมอร์ก โอ้ เต่าโฮโลแกรม เฮ้ยพี่เมอร์กเขามีสัมผัสด้วยอ่ะสัมผัสภาษาอะไรภาษาไทยภาษาไทยอันนี้สัมผัสนี้เออนี่ไง อะไรอ่ะเอาพี่เมอร์กเรื่องเรื่อง โอ้ย ความเป็นมาหรือกิจกรรมเอาเอากิจกรรม โอ้โหนี่ดูที่
กิจกรรมและการดำเนินงาน โครงการศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
โอ้มีแบบนี้ด้วยนะทัชสกรีนเลย โอ้ยน้องเมกชอบนะน้องเมกเสียงดังเลยเหรอ อ่ะน้องเมก เต่าแล้วเต่า
ที่น้องเมย์ชอบเพราะว่า
เต่า
เสียงมันก้อง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เนอะเราได้มาดูเต่าตัวเต่าตัวใหญ่ไหมพี่เมอร์ก เนอะน่ารักด้วยนะเต่าน่ารักสนุกสนุกนะน้องเมกชอบไหมครับ ฮะชอบไหม <laughs> น้องเมกก็ติดใจเต่าเนี่ยเมื่อกี้ก็เสียงดังเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่ออะไรครับพี่เมอร์ก เออเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ